สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง Joae Channel วันนี้จะมานำเสนอสูตรหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 21 วันจันทร์นี้ครับ เดือน 21 เดือน 9 สูตรก็นำหลักพันบวก 3 คงที่นะ ก็เดินไป 4 ครั้ง 4 บวก 3 ได้ 7 8 9 ชุดที่ 2 ก็หลักพันบวกหลักหน่วย 4 บวก 5 ได้ 9 ลดไป 1 แต้มเป็น 8 ก็จับวินกันเลยครับ ผลก็ออก 7809 ก็เข้า 4 ตัวเลยครับงวดนี้ งวดที่ 2 หลักพัน 7 บวก 3 ได้ 0 1 2 3 7 บวก 9 ได้ 6 6 ลบ 1 ก็ได้ 5 งวดนี้ก็ออกทั้งบนทั้งล่างครับ 05 36 มาต่อไปครับ หลักพันคือเลข 0 0 บวก 3 ก็ได้ 3 4 5 6 หลักพันเลข 0 บวกหลักหน่วย ก็ได้ 6 กับ 5 งวดนี้ก็ออก 35 ครับ เข้าบนครับ มาต่อไป หลักพันคือเลข 7 7 บวก 3 ก็ได้ 0 1 2 3 สูตรที่ 2 7 บวก 5 ก็ได้ 2 ถอยไป 1 แต้มก็เป็น 2 1 ผลออก 31 เข้าล่างครับงวดนี้ มาต่อไป 3 บวก 3 ได้ 6 7 8 9 3 บวก 6 ก็ได้ 9 8 วันนี้เข้าล่าง ออก 87 ถ้าเลขชนกันวันนี้ให้จับวินกันเลยครับ จับวินกันเลย งวดต่อไป 8 บวก 3 ได้ 11 ก็เอาแต่ 1 1 2 3 4 8 บวก 5 ได้ 3 3 2 งวดนี้เข้า 33 ครับ เข้าบน แล้วก็ติดหลักร้อยมาด้วย 433 ให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านก็พิจารณาครับ ว่าเลขมันจะเข้าจุดไหนจุดไหนบ้าง มาต่อไปครับ 7 บวก 3 ก็ได้ 0 1 2 3 7 บวก 3 ก็ได้ 0 9 งวดนี้จับคู่ไม่เข้าแต่เข้าแต่เด่น ล่างเข้า 1 บนเข้า 9 จับคู่ไม่ถูกครับงวดนี้ ถือว่าผิดไป งวดต่อไป 1 บวก 3 ได้ 4 5 6 7 1 บวก 7 ได้ 8 ถอยไป 1 ก็ 7 8 7 ของงวดที่ผ่านมานี่เองครับ ถ้าจับวิน 4 ตัวนี้ก็ถูกครับ ผลออก 344 จับวินอันนี้ก็ถูกครับ ถูกบนครับ ถ้าจับวินนะครับ จับวิน 4 ตัวนี้นะ จับคู่ตัวนี้แล้วก็มาจับวินตัวนี้ ก็ถูก งวดต่อไป 9 โอ้ งวดล่าสุดนี้ครับ งวดที่จะถึงนี้นะ 9 บวก 3 ได้ 2 3 4 5 สูตรที่ 2 9 บวก 4 ได้ 3 2 ถ้าเลขมันซ้ำกันแบบนี้ให้จับวิน 4 ตัวนี้เลยครับ บนล่าง จับวิน 4 ตัวนี้เลย เพราะว่าเลขมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว เลขมันซ้ำกันอยู่แล้ว จับวิน 4 ตัวนี้เลยครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งครับ มีอีกสูตรหนึ่งกำลังเดินมา 3 งวดครับ สูตรนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 4 ครับ มารับชมกันเลยครับ ชมต่อเนื่องกันเลย กล้องทำไมแจ่มจังเลย เดี๋ยวกล้องดูกล้องใหม่ก่อน กล้องทำไมไม่แจ่มเลย เห็นไหมครับพี่ๆ เพื่อนๆ กล้องมันมัวครับ เดี๋ยวให้กล้องมันเข้าที่เข้าทางก่อน มันไม่ชัด มันเป็นอะไรกล้องนี้นะ แล้วโทรศัพท์มันราคาถูกครับ ไม่ใช่โทรศัพท์ราคาแพงๆ โทรศัพท์แค่ราคาแค่ มาแล้ว มาแล้ว มาอยู่ มาช้า นี่ครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว 3 งวดติดครับ ก็ใช้หลักแสน หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ 3 ครั้ง หลักหน่วย 4 ครั้ง บวก 6 คงที่ บวกกันแล้วได้ 7 9 1 บวกทีละ 2 ครับ 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 1 ครับ สูตรที่ 2 หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่ บวกรวมกันแล้วได้ 4 4 ลดไป 1 แต้มได้ 3 ก็จับคู่กันเลยครับ ก็จะได้ 74 73 94 93 14 13 ครับ ก็บนล่างครับ งวดวันที่ 21 วันจันทร์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่าน โชคดีครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆ ไปด้วยครับ ขอบคุณครับ